ใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบา,บาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของ,ของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบายแล้วก็ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งรวมใจหยุดนิ่งๆน,น,นมนม เบาเบาสบายสบายทีู่นย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะให้เนื้อถึงวริเวณหลุปู่ ผูคนพอพิชาธรรมกายอยู่ในกลางท้องของเรานะจ้ะถ้าใครใจยังไม่ละเอียดก็นึกว่ามีท่านอยู่อรัตนายท่านอยู่ก็กลางกายของเราแม้จะนึกให้เห็นไม่ชัดก็ตาม ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะให้นึกอย่างเบาๆสบาสบายท่านอยู่ในกลางกายของเราหรือเราอยู่ในกลางกายของท่านให้ได้อย่างเบาๆสบายสบาย จนกระทั่งถูกส่วนก็จะเห็นท่านในกลางกายของเรานะจ๊ะ,จะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็น,น้อถึงท่านให้ต่อเนื่องกันไปอย่าให้เปลือทีเดียวนะจ๊ะนึกถึง ท่านเป็นบุคคลพิเศษบุคคลผู้เลิศที่หาใครมาเสมอเหมือนในยุคนี้เนี่ยได้ยากโดยนึกถึงทบทวนประวัติชีวิตของท่านในชาตินี้เนี่ยที่ เราเคยศึกษาเรียนรู้มาแล้วก็พอที่จะเข้าใจท่านได้ใจเราจะได้เกิดความปิติเลื่อมใสในข้อวัดปฏิบัติและก็มโนปณิธานของท่านใจที่เลื่อมใสนี่แหละจะทำให้หยุดนิ่งแล้วก็เข้าถึงท่านได้ เวลาเราอยู่ที่บ้านน่ยกาทำอย่างนั้นแต่ว่าถ้าใจเรานิ่งแล้วเราก็ไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องราวเหล่าน,นั้นให้นิ่งอย่างเดียวอยู่ภายในแต่ถ้าใจยังไม่นิ่งเนี่ยก็ต้องให้ใจผูกพันเกี่ยวกับเรื่องราวของท่านจะทำให้ความฟุ้งของใจเราหายไป นึกถึงท่านได้ง่ายตั้งแต่ท่านมีความนึกคิดที่แตกต่างจากคนวัยเดียวกันอายุสิบก,ก็คิดจะออกบทวทเอาไปพิจารณาเห็น ว็ไม่มีสาระแก่นสารของชีวิตของมันพระบุรุษที่ผ่านมาที่เคยครอบครองทรัพย์สแสวงหาทรัพย์มาด้วยความยากลำบากครอบครองแล้วก็ชื่นชมทรัพย์ที่ได้มาเพียงช่วงสั้นๆแล้วก็จากโลกนี้ไปโดยไปได้เอาทรัพย์ที่สแสวงหาบา่ได้นั้นติดตัวไปได้เลย ก็ทิ้งเอาไว้จนกระทั่งตกทอดมาถึงท่านแล้ท่านก็คิดต่อไปว่าท่านไม่อยากจะมีชีวิตเช่นเดียวกับอันพราปุรุที่ผ่านมาอย่างนั้นเพียงแค่นั้นแต่อยากจะมีชีวิตที่ประเสริฐและสูงส่งกว่าน,นั้นเพราะว่าชีวิตที่เกิดมาชาติหนึ่ง จะทำให้มันเกิดประโยชน์ให้บรรลุวัตถุประสงค์ให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วทา่านก็พิจารณาเห็นว่าการออกบชเท่าน,นั้นที่จะทำให้บรรลุปัตถุประสงค์อย่างนี้ได้ก็ค,คิดถึงพุทธประวัติเมื่อท่านกระจายเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของบรรพบุรุษแล้ว ก็มาคิดถึงบุคคลที่ท่านควรจะเดินตามก็ทบทวนพุทธประวัติว่าขนาดเป็นถึงองค์ราชทายาตของกรุงกบ,บิลพัฒน์ฟังพร้อมสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างยมฤทจะพึงปรนะัถนาแต่ก็เห็นทุกโทษปยของการมาสุขนั้นด้วย อย่างสละทิ้งสิ่งเหล่านั้นโดยไม่อะไรเอวรแล้วก็แสวงหาชีวิตใหม่ที่ดีกว่าโดยการออกบทแล้วในที่สุดก็บรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธิยาณเป็นพระสัมมาสมุทธเจ้าบรรลุจุดหมายของชีวิตที่ได้เกิดว่าเป็นมนุษย์ได้เรียน วิชาชีวิตจนจบหลักสูตรแล้วเรียนจบในชีวิตท่านก็อยากจะเป็นอย่างพระสมมอสมุติเจา้าจึงได้ตั้งสัตยาธิษฐานว่าจะออกบวชเมื่ออายุ่9 9ปีนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทบทวนเมื่อใจมันยังมีนิ่งยังฟุ้งอยู่แล้วก็นึกถึงภาพท่านได้ไม่เต็มที่ แล้วเมื่อออกบวชแล้วตอนอายุ22ก็ทั้งใจบำเพ็ญสมณะธรรมตั้งแต่บวชวันหนึ่งลงค้นอีกวันหนึ่งก็บำเพ็ญสมณะธรรมเรื่อยมาจนตลอดชีวิต11พรรษาผ่านไปในการสแสวงหาหนทางการทัศลุธ,ธรรมของพระสมมติสุริเจา้า จากครูบาจารย์ต่งางๆแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ทำให้มั่นใจในการปฏิบัติธรรมในสุดคลาบศาศาที่สิบสองก็แสวงหาวทางในตัวเองเนี่ยเราก็นึกถึงเรื่องราวท่านมาตามลำดับกระทั่งสละชีวิตซึ่งเป็นสิ่งที่สละได้ยาก โดยยังไม่รู้วิธีทางที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ของมโนุปฏิธานที่ตั้งใจแต่ก็ยังตัดสินใจสละชีวิตทำความเพียรที่โบสถ์พัดโบสถ์บนบางคูเวียงจังหวัดสนทบ,บุรีดังที่เราได้ทราบประวัติอย่างนั้นเนี่ยเราก็ทบทวดเลยมาแล้วในที่สุด เมื่อท่านปล่อยวางทุกสิ่งชีวิตอวัยวะทรัพย์คนตัดสินของแล้วใจก็หยุดนิ่งถูกส่วนในสึอก,ก็ได้บรรลุธรรมกายเป็นวิญญาณในการทัศรุธธรรมของพระสมมติุรธเจา้าเพราะสิ่งที่ท่านบรรลุไปตรงกับคำสอนที่มีอยู่ในประไัยวินดกที่ท่านศึกษาจนเชี่ยวชาญแล้วน แล้วก็มาพบคำตอบด้วยการปฏิบัติและประสบการณ์ภายในเมื่อบรรลุแล้วท่านก็นไปในหงแหนทรัพย์ที่ท่านได้บรรลุคืออริยทรัพย์ไปในในห,หงแหนวิชาแถมยังตรวจตาดูว่าจะมีใครบรรลุทาตามนั้นได้บ้างในภาษาเดียวกันนั้น พอภาษาก็ไปตามที่ได้เห็นและก็เป็นอย่างที่เห็นอย่างนั้นแหละที่วัดบางปลาและชีวิตกันก็ดำเนินกันเรื่อยๆมาทั้งศึกษาฝึกฝนแล้วก็สั่งสอนผู้อื่นไปด้วยเป็นทั้งนักเรียนเป็นทั้งครูว่ายแสงสว่างไปด้วย กระทั่งมาเป็นจาววาดวัดปากน้าประสิจริญแล้วก็คนก้นคว้าโดยการหยุดนิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายในในที่สุดก็รู้เรื่องราวเกีย่ยวข้องกับพยายามมามเป็นต้นเหตุองเหตุการณ์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นทั้งตัวเองและผู้อื่น ทั้งสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายแล้วก็คนพบว่ามีวิธีทางเดียวเท่านั้นที่จะปลดปล่อยตัวเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจกากความเนเจเลยก็คือต้องปราบมาต้องไปให้ถึงตัวจริงนั่นแหละถึงต้นเหตุนั้นที่เป็นผู้ต้นคิดในการประกอบเหตุ ต่างๆและก็มีผลบังเกิดขึ้นมาสู่ภพภูมิที่ยาบทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกอื่นทั้งหมดและในสุดก็ได้ศึกษาเรยียนรู้คนกว่าสู้ลบหบ,บมือกับพยาม,มานจนตลอดชีวิตของนั่นทั้งสู้กับพยาม,มานซึ่งเป็นงานหลัก เราลงมาก็คือเทศนาสั่งสอนให้คนบรรุธรรมตามถัดลงมาอีกก็ช่วยทุกอนุษย์แล้วก็สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายจนหมดอายุขไขให้เราเรานึกถึงเรื่องราวนั้นไปอย่างนี้ก็ทั้งความรู้นั้นตกทอดมาถึงพวกเรา ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากเราก็ได้อาศัยความรู้ของท่านทำตามท่านความสุขความสงบความบริสุทธิ์ความสมบังในชีวิตก็ค่อยๆทยอยเกิดขึ้นทำให้เข้าใจเรื่องบุญบาปกฎแห่งการกระทําการสร้างบารมี อะไรต่างๆเรานี่เป็นต้นแล้วก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราไปสู่เป้าหมายเดียวกันกับท่านซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดที่มีเฉพาะธาตุธรรมวิเศษท่านั้นจึงจะมีความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้นอกนั้นก็จะไปสิ้นสุดทีนิพพานถอดกาย ก่อนหน้านั้นกนิพพานไม่ถอดกลยจะพอหมอสุดท้ายนีย่ก็จะมีเฉพาะธาตุธรรมพิเศษจึงจะได้ศึกษาเรียนรู้ตรงนี้การที่ได้ยินได้ฟังได้ศึกษาได้เรียนรู้จนกระทั่งถึงจุดที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิตและตั้งมโปนปณิธานไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก ทั้งหมดนี้คือพระคุณของระเดชคุณลงปู่ผู้คนพ่อฟิยาธรรมะกายซึ่งเราก็จะต้องตอบแทนพระคุณท่านหรือประกาศกยรติคุณงท่านหลักมาจากธรรมปฏิบัติหรือการชักชวนแนะนำให้คนปฏิบัติทรรวมทั้งทำความดีส่วนหนึ่งก็คือการหล่อรูปเหมือนท่านอยู่อทองคำนี่แหละ ถ้านึกได้อย่างนี้เราก็จะปลื้มปิติใจว่าเรามีส่วนแ่งความสำคัญในการประกาศคุณของท่านเทิดพระคุณท่านประจัยปิติมีสุขการระลึกนึกถึงภาพท่านในกลางกายก็ง่ายและการระลึกนึกถึงภาพท่านอยู่กลางกายเราเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่าะจะนำให้ใจของเราไปหยุดนิ่ง ในตำแหน่งที่ถูกต้องที่พระสัมมาสุทธเจ้าพระอรหันตุพระองค์พระเดวคุลงปูทันหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เวล่อราไปหยุดถ้าุดเดียวกันกับที่ทันหยุดและผู้รู้ทั้งหลายได้หยุดมันถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถือเป็นความสำเร็จในชีวิตอันสูงส่งยิ่งกว่าการที่เราได้รับลาบยศสรเสือญอะไเต่างๆเหล่านั้น มากมายนักทีเดียวเมื่อเราไปอยู่ในตําแหน่งเดียวกันกับท่านเราก็จะรู้จักท่านเพิ่มขึ้นจะทราบซึ่งถึงพระคุณท่านมากเข้าเมื่อเข้าใจท่านเพิ่มขึ้นจากการหยุดนิ่งแล้วเข้าใจคำว่าหยุดน่ะเป็นตัวสําเร็จซึ่งจะไปเชื่อมโยงกับคําสอนสมมสมทธเจ้าว,ว่าใจน่ะเป็นธาตุสำเร็จ ุกอย่างสำเร็จ้วยใจมีใจถึงก่อนมีใจเป็นใหญ่อย่างนี้เป็นต้นแต่ใจก็ไม่มีใครมาอธิบายฟังว่ามีลักษณะอย่างไรและอยู่ตรงไหนจนนึงจะสำเร็จก็ <c oughs> จะมีพระเด็คุณหลวงปู่เนี่ยอธิบายปัจจัยประกอบไปด้วยความเห็นความจำความคิดความรู้สี่อย่างรวมหยุดเป็นจุดเทเรวาใจจะมีลักษณะเป็นดวง ราต้องอยู่ในตำแหน่งความสำเร็จคือสืย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่จะทำให้เกิดความสำเร็จและใจจะสำเร็จได้ก็ต้องหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้อย่างนี้แล้วจามก็จะไปเชื่อมโยงกันได้ความเข้าใจในความสอนของพระสัมมาสมัมพุทธเจา้าและพระเดชคุณหลวงปู่มันก็จะขยายเพิ่มขึ้นไอ้ตรงนี้มันจะสร้างฉันทะ ความรักความสมัครใจที่เราจะปฏิบัติธรรมที่จะฝึกหยุดฝึกนิ่งให้เข้าไปสู่ภายในเพิ่มขึ้นด้วยตัวงเราเองเราจะเอาชน,นะความรู้สึกว่าต้องฝืนต้องพยายามทำสมาธินำใจกลับมาหยุดนิ่งเราได้ข้ามภูเขาแห่งอุปสรรคเรานีไปแล้วเนี่ย เมื่อฉันท่าเกิดขึ้นวิริยะมังยตามมาเพราะเราสมัครใจมันจะมาเพราะใจรักเนะี่ยจะทำความเพียนตลอดทั้งนั่งนอนยืนเดินจะมีจิตตะใจจะจดจอ่อที่กลางกายในทุกๆก,กิจวัตรกิจกรจรมตั้งแต่อาบน้ำล้างหนะ้าแปรงฟันทำมาหากิน ทำมาค้าขายเรียนหนังสือหนังหกางกังเข้าวออนอนก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้พอจิตตะเกิดขึ้นความเอาใจใส่ที่ปรารถนาจะให้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ประสบความสำเร็จในการนำใจกลับมาห,หยุดนิ่งตรงนี้เนะี่ยก็ทำให้เรามีอัธยาศัยเป็นคนช่างสังเกต เพื่อที่จะจับจุดให้ได้เว่า,าควรจะวางใจอย่างไรเนี่ยจึงจะพอเหมาะพอดีสำหรับตัวเราเราจะรู้วิธีวางใจว่าต้องนึกอย่างนี้คิดอย่างนี้แต่ใจเบาๆอย่างนี้จะตั้งขยับเนื้อขยับตัวของเราอย่างนี้แล้วมันยังจะถูกส่วน การวางใจเป็นเนี่ยจะทําให้เห็นภาพภายในถ้าเราวางใจเป็นบริวาเราประสบความสําเร็จในชีวิตอย่างสูงส่งดีเวเพราะเมื่อเราวางใจเป็นแล้วเนี่ยเราอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าสถานการณ์ของโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามเราจะ อยู่เหนือสิ่งแวดล้อมนั้นสิ่งแวดล้อมนั้นไม่มีอิทธิพลทำให้ใจเราวันไหว้งันแงนกล้งแกล้งเพราะเรารู้ว,วิธีวางใจด้วยตัวของเราเองตรงนี้เลยจ้ะจะทำให้เราประสบความสำเร็จคือใจหยุดนิ่งได้หยุดจึงเป็นตัวสำเร็จแล้จะเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไปได้เรื่อยความทราบซึ้งในี่ะเพื่เดหลวงปู่ก็มากขึ้นมากขึ้นจนถึงระดับว่าการนำเอาทองเนี่ยมาหล่อหลวงปู่นั่นก็เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เรามีโคตรเพศรที่ใหญ่ๆเนี่ยความรู้สึกเรายิ่งใหญ่ขนาดนะั้นจริงๆเราก็อยากจะนำมาแกะอยากจะนำสิ่งที่มีมูลค่าและคุณค่าสูงๆมาบรรจงแกะ สลักบ,บุคคลที่มีคุณค่าสูงส่งที่ไี่มีประมาณอย่างนี้แหละเราจะเข้าใจคำนี้มากขึ้นด้วยตัวของเราเองเพราะนั้นการจับจุดได้หรือรู้วิธีวางใจของเราเองเหมือนเป็นอาวุธคู่กายเราเราเรู้เราจำนาน ว,วิธีการของเราเนี่ยมันจะแตกต่างคนอื่นของเราจะต้องคิดอย่างนี้นึกอย่างนี้วางใจอย่างนี้จึงจะพอดีแล้วกายก็ขยายใจก็ขยายเข้าถึงความสุขได้อยู่ได้ทุกคนทุกแห่งตั้งแต่ท้องทะเลถึงยอดเขาถึงแนอวอากาศ ในโลกนี้และโลกอื่นเมื่อเรารู้จักวิธีวางใจเป็นด้วยตัวของเราเองเร,เรื่องาเรื่องต่างๆแ้วเนี้มันก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันมาตามลำดับอย่างเนี้ยดังนั้นท่านจึงเป็นบุคคลอันประเสริฐสูงส่งมากการยกย่องสรรเสริญท่านน่แหะ มันไม่ได้เกินความเป็นจริงเลยถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไปไม่ถึงความเป็นจริงของท่านในซ้ำไปแค่มาถึงคําแค่ว่าหยุดเป็นตัวสาเด็จซึ่งเป็นจุดเบื้องต้นของการเข้าไปสู่ความเป็นจริงของท่านซึ่งอยู่ลึกๆมากเพราะว่าพระผู้ปราบมานั้นมันลึกมากๆเทีเดียวถ้าไม่ลึกซึ่งมากๆก็ไปปราบมาสูซ พยายามานก็ไม่ได้เพราะนั้นปากประตูที่จะไปนำไปสู่ถึงท่านได้คือหยุดเป็นตัวสาเร็จถ้าเราจับจุดได้รู้วิธีการที่จะวางใจได้นี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาฝึกฝนอบรมตัวเราเองทุกวันทุกคืนทุกเวลาเลยเนี่ยอย่างสม่ำเสมอาการระลึกถึงภาพท่าน ไม่บ่อยจะนำไปถึงจุดตรงนี้เองแล้วว่ามีหลายท่านกับมาลายฟังว่าในเทศกาลนี้เนี่ยก่อนช่วงจะหล่อรูปเหมือนของท่านหลวงพ่อก็ได้นำให้ตรึกระลึกตึกถึงไม่เด้คุณหลวงปู่ทุกวันทั้งวันแล้วก็นำไปสู่จุดเล็กใสๆที่ ครอบคลุมความรู้ต่างๆเหล่านั้นไว้ได้กันเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็มีความสุขมากแม้ว่ายังไปไม่ไกลกว่าน,นั้นแต่ก็มีความพึงพอใจมีความรู้สึกว่าเการเสียเวลาเนี่ยไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมากบางคนเป็นสิบ ีสบกว่าปีเนี่ยก็จะมาถึงจุดนี้แล้วก็ไาคิดว่าไอ้จุดเล็กใสๆเนี่ยจใจความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนอีกทั้งมันอยู่ในตัวของเราเองอยู่ในกลางกายของเราเองมันใสมันสว่างนั่งนอนยืนเดินก็เป็นสุขอยู่ภายใน ต่างเห็นดวงใสเห็นดวงในดวงใสใสเห็นกายในกายใสใสเห็นองค์พระใสใสเห็นองค์พระในองค์พระใสใสก็ค่อยๆเดินทางก็ไปสู่ภายในเข้าไปเรื่อยๆความรู้สึกซาบซึ้งในประเด็จคุณหลวงปู่ก็เพิ่มขึ้นเป็นทับทวีคูณกันไปเรื่อยๆ ืม่ความรู้สึกว่าโอ้เราจะยกย่องเธอดทูหรืบประกาศเกติคุณของผู้ที่บอกถ้อยคำประเสริฐว่าในตัวมีพระธรรมกายซึ่งเป็นการตัดสรู้ธรรมของเราเองเป็นที่พึ่งดีและลึกที่แท้จริงเราสามารถกระถึงได้โดยวิธีการหยุดกันนิ่งนั่นจะเรามีความรู้สึกเทิดพระคุณท่าน แล้ลูกก่อนนึกหยุดนิ่งอย่างนี้นะจ๊ะใจจะได้ใสใสนิ่งๆน,น,นมนมเบาเบาสบายสบายต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ